สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม SYNCED นะครับ เปลี่ยนศัตรูเป็นอาวุธคู่ใจนะครับ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเกมนี้ ก็เป็นเกมยิงที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีด้วยนะครับ บอกเลยว่าภาพสวยมากนะครับ สามารถที่จะรวมตี้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ได้ทั้งโหมดเอ่อ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นะครับ ซึ่งคลิปเนี้ยก็จะมาเล่นในโหมด พี วี พี นะครับ ยิงคนนัวๆ เกมนี้มีตัวละครให้เลือกมากถึง หก ตัวละครนะครับ ตัวละครเกมนี้ถูกเรียกว่า Runner นะฮะ ซึ่งความสามารถของ Runner ของแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างแบบสั้นๆนะครับ อย่างเช่น Dead Cut เนี่ยก็จะมีระเบิดไฟที่สามารถทำ damage เป็นวงกว้างแล้วก็ burn ศัตรูได้อะไรเงี้ย ส่วนกอรี่ก็เป็นสายแบบซุ่มยิง เพราะว่ามีระเบิด smoke นะครับที่ปาไปปิด vision ศัตรูได้ แถม perk ของตัวนี้ก็ combo คู่กับระเบิดตัวนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเราเล็งผ่าน scope เนี่ยเราสามารถที่จะมองทะลุ smoke ได้นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างนะครับก็คือ Doctor Stone นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหมอประจำทีมนะครับ สามารถปล่อยโดรนออกมา heal หรือว่าล้าง debuff ของตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ยังไม่พอนะครับก็สามารถที่จะชุบคนที่ล้มได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปพูดถึง gameplay กันบ้าง โดยตัวเกมนะครับในโหมด พี วี พี เนี่ยเราก็ต้องตามหาเนอร์ว่านะ จะเป็นสารพลังงานที่ drop ตามพื้นหรือว่าตาม monster ต่างๆใน map โดยทีมที่เก็บเนอร์ว่าได้เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะชนะไปในเกมนั้นนั่นเองนะฮะ โอเค พอผมลง map มาปุ๊บเนี่ยผมก็พยายามมองหามอนที่อยู่ตาม map นะ ซึ่งเราต้องรีบฟาร์มนะครับ มอนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะแจกเนอร์ว่าอยู่พอสมควรนะ ซึ่งก็จะมีนาโนที่เป็นบอสใหญ่นะ ซึ่งถ้าเราฆ่าได้ปุ๊บเราก็ไป sync นะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นคู่หูของเรา
Gear up, runner. You'll need to move as soon as I share their coordinates.
เคยเล่น
Bye.
จะมีคนเกิดไว้แถว
ซึ่งพอเวลา sync แล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มนะ
Welcome back. Come, your twin.
คือเวลาผมกระโดดอ่ะมันก็จะพุ่งแบบนี้
Take them out. Reloading.
ได้แล้ว
มอนใน map นี้ก็จะมีจุดอ่อนด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่แบบว่าเรืองแสงสีส้มๆเรืองแสงนะ ถ้าเรายิงจุดอ่อนปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ damage ที่มันเยอะกว่ายิงปกตินะครับ ก็จะปิดมอนได้ไวขึ้นนะครับ คือตาม map เนี่ยก็จะมีร้านค้าแบบนี้นะ ตั้งไว้เลยสามารถที่จะอัปเกรดเกราะได้หรือว่าซื้อพวก medkit ไว้ heal ตัวเองได้ด้วยนั่นเองนะครับ คือเราสามารถที่จะ sync มอนได้หลายตัวนะ แล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนความสามารถโดยการกด X ค้างนะครับ ถ้าโดดเราก็จะเปลี่ยนไปเว้ย แล้วความสามารถของนาโนเราเองก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ อธิบายเพิ่มนะฮะ นาโนหรือว่าคู่หูเนี่ยก็จะมี สี่ ประเภทนะครับ นั่นก็คือหนึ่ง Crusher นะ ก็จะเป็นตัวใหญ่แล้วก็วิ่งไวด้วยนะครับ ก็จะเก่งในการต่อสู้ระยะประชิด ตัวที่สองนะครับ Suppressor ก็จะเป็นตัวที่แบบยิงไกลได้นะ ด้วยปืนใหญ่ที่แขนนะครับ จะช่วยทำ damage ได้ระดับหนึ่ง ตัวที่ สาม เป็น Guardian นะครับ สามารถที่จะตั้งโล่ได้นะครับ เราสามารถที่จะกด Q เพื่อให้ Guardian เนี่ยไปตั้งโล่สักที่หนึ่งให้เราเป็นที่กำบังได้นะ แล้วตอน aim down sight เนี่ยก็จะมีโล่ขึ้นมาเพื่อป้องกันเราได้ด้วยนะครับ ตัวที่สี่นะครับ Seer มาพร้อมกับเซนเซอร์สุดแกร่งนะ ก็สามารถที่จะ detect หรือว่าตรวจจับศัตรูได้นั่นเองนะครับ เฮ้ย เสียงวิ่งข้างบนนี่ใช่คนป่ะอ๋อ
That one. Time to go.
ข้างหน้าข้างหน้า แต่ safe house safe house มีคน safe house มีคน safe house มีคน
I'm reloading.
แต่ safe house มีคนนะ เที่ยแถว safe house มีคนมีทุกคน
Take them out. Low on ammo.
แต่ว่าไม่ได้ยินเลยเสียงโคตรนัว
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
No ammo.
แต่ safe house ที่เรา
เฮ้ยกระสุนหมด
mark เนี่ยมีคน
คือเราก็ต้องรีบฟาร์มเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ฟาร์มไปเยอะแล้วนะครับเขาก็จะมีคะแนนเนื้อว่านำเราอยู่ ซึ่งพวกกระสุนหรือว่าพวกยาอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งปืนนะครับ ก็จะ drop ตามพื้น เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ กำลังไป
มีทั้งขวาทั้งซ้ายเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ไปไหนกำลังไป ที่เราต้องตามไปฉัดแล้ววะ
เฮ้ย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 
ให้มันตายไป
คนนี่นะ
ให้มันตายไป ไม่
ไหนวะ
ฟาร์มกองนี้เหรอไอ้สัส
Attack! I am gone!
เข้าแล้วแต่ผม ไม่มีเกาะนี่หว่า
เฮ้ยไปสัตว์มันสนุกดีว่ะ
Goodbye.
โคตรดังยิงเรียบร้อยแล้วนะ
เอสจีทองมา
As one!
ทำไมมันฟาร์มไวจังวะ airdrop สองร้อยเมตร ไป airdrop
I want to head that way.
มาตรงมาช่วยกันยิงน่าจะไหวนะเคลียร์
เนี่ยแถวขวามือผมน่า
เคลียร์พี่อะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมีคนซ้ายมีคนเนี่ย เฮ้ย
Reloading.
มันเพิ่งบวกกันไปมันเพิ่งบวกกันไปเร็ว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 ฝั่ง นี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Let's see what's over there.
วิ่งวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ไหนวะ
วิ่งลงซ้ายมาตัวหนึ่งตรงถนนนะ
อ๋อเห็นแล้ว
Keep an eye on that runner.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
I'm reloading.
ไปเลย
Huh. What's that runner?
ตายตายล้ม
It was you or me.
ไปหน้าผมหน้าผม
นั่นแหละพี่
น็อกหนึ่ง
ซ้ายอีกเยอะเหี้ย
โอ๊ย กูตายแน่กูตาย
ซ้ายพี่ซ้าย
The enemy has seen me.
แน่
Up ahead.
เอ้ย
นี่กูโดนหลังยิง
น็อกหนึ่งเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า นี่ซ้ำกูออกไปแล้ว
เปิด
เกมนี้เราสามารถที่จะตายได้หลายรอบนะครับ อย่างผมตายรอบแรกแบบนี้ผมก็จะมีโอกาสแก้ตัวอีกสองรอบนะ พูดง่ายๆเราจะมี สาม ชีวิต แต่หากใช้ครบ สาม ชีวิตปุ๊บเนี่ย เราก็จะถูก eliminate ทิ้งหรือว่าเอาออกจากเกมเลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนเลือกเกิดเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะไปเกิดใกล้หรือว่าจะไปเกิดไกล
หลังเข้า เกิดปลาไหมเกิดปลาไหม ไอ้เหี้ยมันกูปาสโมกเสร็จกูเจอตัวเดียวกัน
เราอยู่ตรงกลางเว้ย กูเหลืออีกสองชีวิต
เหลือสองชีวิตเลย
ใช่ไทยแรงหาเหตุผลไม่ได้ไหมโคตา
ทำไม ทำไมกูเหลืออันเดียววะ
ไอพี่อยู่ห่างกูสามร้อยเมตร ด้วยความที่ฟาร์มมาระดับหนึ่งเนี่ย เกิดมาปุ๊บเจอร้านค้านะก็แวะอัพเกราะหน่อย ซึ่งเกราะก็จะมีอยู่สี่ระดับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม เกราะก็จะมี drop ตามพื้นด้วยนะครับ หรือว่าคุณจะมาซื้อในร้านค้าเพื่ออัปเกรดทีละขั้นก็ได้ แต่ละขั้นก็จะมีราคาที่มันแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยเปิดน็อกได้ตั้งสองตัวเอออย่างนั้นก็ยังได้ว่าสอง ไม่มีเกาะอ่ะดิเมื่อกี้เลยเล่นไม่ได้อ่ะ
มันต้องฟาร์มของไงมันซื้อเกราะอัพทีเดียว
หาร้านไม่เจอ
พี่มารีกูมา
อ๋อเจออยู่นี่หว่าแต่กูไม่ได้เข้า
ถ้ามันยิงกันยับเลยวะน่ากลัวพี่ กูเติร์ดได้ทีหนึ่งนะ
Harvester's landing. Get
ไม่ตายเชี่ย
กำลังมากำลังมานี่ไงร้าน
อ่ะล้มไปซะ
ผมเกาะสอง
Burn, baby, burn.
แล้วต้องกูแม่งยิงเยอะมาก
โดนไฟ โดนไฟผมเบิร์น
เสียงมันซ้ายมือ
Time to tap out.
เฮ้ยอันนี้มันก็หอก็ไม่ได้ไกลมาก
ตายซะ
แต่แถวไอ้ตรงไอ้ตรงสองแล้วไอ้ฝั่งฝั่งตรงที่ยึดอ่ะ
ที่เดิมเราเลยอะใกล้ๆ airdrop อะมีนะ ไอพี่กำลังเติมมันอยู่เหรอ
เฮียเบียร์แม่งบิดได้โคตรเก่ง
เฮ้ยตึกนี้มีตึกนี้มี
Careful. Scratch that.
ขอสี่เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากจัดจะตายแล้ว
เอาไม่โดนแค่ แดดเข้าไปแล้วแดดแดดหลบไปแล้ว
ต้องเอามันอะต้องเอามันอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปบิ๊กจีจะน็อกป่ะน่ะพี่ไว้หลังเข้า
ฮะ ตายตายตายสามออก ไหนหลังเข้าไหน
แถวปิ้งเขียว
ไอ้เหี้ย
ข้างล่างมาล่างมาก็
Careful.
แตก
Enemy runner right.
ขึ้นไปหาพี่น็อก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 
เวลาเราฆ่าคนตายเนี่ยแล้วเราไปเก็บศพข้อสังเกตหนึ่งอย่างก็คือถ้าเขาตายเกินสามครั้งปุ๊บเนี่ยกระเป๋าจะ drop นะหรือถ้าเขาตายยังไม่ครบสามครั้งแบบว่ายังมีโอกาสแก้ตัวเนี่ยกระเป๋าจะไม่ drop นั่นเองนะครับ ผู้อยู่มุมสูง วันนี้ไง
Found it.
ไหนวะ เห็นละ
ที่เป็นไง
ไม่โดน
กำลังชาร์จกำลังชาร์จ มันหนีไปไหน
น็อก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 ไม่ไม่ไม่เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บ
น็อกหนึ่ง
เจ็บเหี้ยเลย
พี่กำลังมาช่วยกำลังมาช่วย สามหมอยัง
กำลังบินไปหามัน
ตรงรถตรงรถรถล้ม
ไหนวะ มองไม่เห็น
ตายยังตรงรถหลังรถหลังรถซ้ายรถ
ฮะ
อ๋อไปแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาแล้วโอเคเอา airdrop สี่ร้อยแต้มก่อนนะ
เออ
airdrop เกมนี้สำคัญอยู่นะผมว่าแค่มาหยิบ airdrop เนี่ยคือได้สี่ร้อยแต้มไปแล้วก็เราจะได้ปืนที่แบบว่าดีระดับหนึ่งปืนม่วงปืนทองแล้วแต่ดวงนะครับปืนทองปืนทองเอาไปเลย
ทำเลย ปืนเคาะนี่หว่ามาแล้วกัน
อยากกระสุนจะหมดไอ้เหี้ย
ไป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  ไปไปต้องไปแล้ว
Very fancy.
หน้าเราเลยเนี่ยมีที่หนึ่งเนี่ย
เฮ้ย มีมีขวา เสียงขวา ขวามีขวามีขวาใกล้
ที่ไกลเสือกที่ไว้หอเดิมหอเดิมเราหอเดิม เรา
I've been peeped.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หอเดิมเราเจ็บหอเดิมเราเจ็บหอหอหอเดิมเราเจ็บอยู่
แล้วทำไมกูปั๊มยาไม่ได้วะ จริงๆปั๊มยาไม่ได้เนี่ยผมลืมเปลี่ยนภาษานะเราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับถ้าเราเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะปั๊มไม่ขึ้นนะ
สุดกู
ชัดถอยก่อนก็ได้นะ ข้างหน้ามันจะยึดเราแล้ว
ไปกันนะ
เฮ้ยเราจะโดนแซนด์วิชนะที่ใช่อยู่เนี่ย แต่เราจะไว้มันใช่ไหม
เฮ้ยหลังมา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 ทางเดิมเราทางเดิม
หลังมาจริงหลังมาจริง
Go check it out.
เราทางเดิมเรา ทาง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 ที่เรามาทางที่เรามาทางที่เรามาผมเจ็บหนักแล้วผมเจ็บหนัก ทางที่เรามามีที่มา โดนแซนด์วิชนะโดนแซนด์วิชโดนแซนด์วิชโดนแซนด์วิช
เดี๋ยวเกือบตายมันเกือบ มันเกือบตายตัวนึงอะ
กำลังเข้าหลังกำลังเข้า
เฮ้ยต่างคนเทรดไว้เชี่ยต่างคนต่างล้ม โอ้ยกูโดนมันทุบอยู่ไอ้สัส
I need a hand here.
พลิกทางที่เรามามีคน
ให้กูล้มอยู่
ตัวนึง
ทางที่เรามามีนะมีตี้หนึ่ง
I need a medic.
ฮิวผมหมดนะพี่ฮิวผมหมด
Back to the deck. Go check it out.
ไอ้ยังไม่มีศพให้รู้เลยเหรอวะ
ทุกคนกูล้มอยู่
ใช่
พลิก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  กูล้มอยู่ห่างมึงสี่สิบเมตรเนี่ยเห็นไหม
อ้าว
เห็นเห็น
ไม่ใช่ตายไปแล้วเหรอ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
Let's be cheap.
ทำอะไรวะเอาเอาโดนดิ
บินเข้ามายัดเลยไอ้เหี้ยไหนวะ
วางชุบให้ได้ก็ได้นะ
โอ้มันดัน
Right now.
เอาไว้ระเบิด
Up ahead.
ฉัดหลังเข้าฉัดหลังเข้า
โอ้ยน็อกไอ้เหี้ย
เราต้อง regroup กันใหม่ละ
ทุบอยู่
ฆ่าตัวตายซะชีวิตสุดท้ายวะ Jesus Christ
อ๋อมันเกิด in the middle like มันเดินตามตูดเรามาแล้วเว้ยไอ้ตี้เมื่อกี้ที่มันมาซ้อนเราเนี่ยมันเดินตามตูดเรามาเลย
ใช่ กูจะได้มันแล้วมันเหลือ หนึ่ง เอช พี อ่ะ
ผมแค่ไม่มีฮิวอ่ะเลยไม่เล่นไม่ได้อะนี่ไงหน้าผมหน้าผมพี่พี่บวยหน้าผมยิงมาเนี่ย
Double down.
ได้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 กำลังลุกกำลังเกิด
น็อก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 ไอ้เหี้ยนี่หว่าที่มันยิงกูใส่ smoke ไอ้หน้า ตายห่าไปซะอีเวน
ค่อยๆแงะ ค่อยๆเล่นได้นะ
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะอ๋อโดนพิษ
อัพอัพก่อนได้นะฉัน
เฮ้ยหาร้านไม่เจอ
ไอพิกมึงอยู่แยกนะ
ซื้อฮิวก่อนนะซื้อฮิวก่อนก่อน
ข้างหน้าไม่ซัดกันนัวเลยว่ะ
ขายอีกสองร้อย
นั่นไงนั่นไงอยู่นี่
Let's take a gamble there.
เฮ้ยได้หนึ่งล้ม
ไม่เห็น
ซ้ำออกซ้ำออกซ้ำออกเลย โคตรแรงดีมา เดี๋ยวหามุมแป๊บ
ไปช่วยพลิกก่อนดีกว่าหามุมไม่พลิกก่อน ไอ้ตีนั้นไปไหนแล้วอ่ะ
มันมี เฮ้ย airdrop อยู่ห่างเราสี่ร้อยเมตรเอ้ยร้อยร้อยกว่าเมตรแต่ได้สี่ร้อยแต้ม เอาไงทุกคน
ก็ไปดิ
เอาวะล่ะเราแต้มแต้มแต้มเราตามมันนิดเดียวเอง
ต้องต้องเก็บต้องเก็บ ก็ก็ใช่ไงถ้าเราเก็บเราก็ได้ของ ตอนนี้เหลือสามตีไปทุกคน
ไม่
มาเก็บ airdrop ก็ได้รีบเก็บรีบไปนะ
ซื้อเกาะสี่
Go check it out.
เฮ้ยไม่ถึงว่าเฮียขาดอีกสามสิบ
ปืนทอง
This hardware, that's what I'm talking about.
ไอ้ปืนเคอขอ นะ
ผมมีแล้วอะมีหมดแล้ว
กูเล่นคออยู่
ปืนทองหมดแล้ว
โอ้ย snipe scope โคตรดีตอนนี้แต้มเรานำแต่ว่าเกาะกูยังไม่สี่วะนี่คืออะไรวะ
สีชมพูนั่นตัง
เนี่ย
เก็บ
พี่ตังเหลือ
เก็บตังค์อยู่
ตังไปซื้อของ
จัดเลยอะ
ตังค์ซื้อเกาะยังไม่พอวะเฮ้ยมันนำเราไปอีกแล้วอะ
มันแค่สองพันนะซื้อเกาะสี่อะอ๋อ control นี่เหี้ยกูกดสี่
ปีนเหี้ยแล้วกลิ้งไอ้สัตว์
เออกลิ้งกลิ้งกลิ้งผมว่าผม
สามตี้
ที่คำพูดไม่ออก
เสียงโคตรเงียบเลยแสดงว่ามันยังไม่ไฟกันไป
เหลือเจ็ดคนพี่ แสดงว่ามีตี้ตี้สี่ทั้งคู่
โอ้ตีเศษสองตี้ ไม่ก็เศษหนึ่ง
แสดงว่าสองสองก็หนึ่งสามสามสอง
ไปไม่ได้
ไม่
หนึ่ง
ไม่ไม่ก็เป็นสามสามหนึ่งอะ
มันแซงเราแล้วนะ
รู้แล้วเราไปเอาหกร้อยข้างหน้านี่ ตีสามตีสามแล้วก็ตีแยกหนึ่งคนนะ มันมีตัวเนียนอยู่เอาอันดับ
กูขาดอีกสามสิบแต้มแดงเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะได้ซื้อแล้วเนี่ยเกาะสามเกาะสี่เนี่ยหาไม่เจอเนี่ย
มึงซัดก่อนอันนี้
Ace is wild.
เอาบอสหาย
อุ้ยบัฟ บัฟไปเยอะ
Bye.
Gotta reload.
ไปเก็บแต้ม
ไปเคลม
เรานำ
เกาะ
ขอบม่วง
Bloody hell, I'm on their radar.
เคลียร์หมดแล้ว
Bring it home, Ace.
ซื้อเกาะสี่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเสียงมามามาไม่โคตรชัด
ข้างหลัง
ผมซื้อแล้ว
โอ้ยเชียร์ส
Reloading.
โอ้ยเหี้ยนอกแมปไอ้สัตว์ไม่ได้
โมก
Nothing up my sleeve.
ตรงนี้พิษ
ไปรีกูตรงไหนดิ ไประวังนะระวังนะกูเหลือแค่ชีวิตเดียวนะเว้ย
ผมหมดแล้ว
กูโดนอะไรอยู่เนี่ย
ติดพิษติดพิษ
เชี่ยของโคตรโกง
ติดระเบิดควันไง
ไอ้เหี้ยเรากูติดอยู่ข้างล่าง
มันได้เป็นตีเศษป่ะเห็นมันมาคนเดียวอ่ะ ไอ้พี่ขึ้นมา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ฉัดเดินนำกูดิมึงตายได้อีกรอบเมื่อ
ไม่มีแล้วชีวิตหมดแล้ว
Looks like a
อีกทีเหลืออยู่
ข้างหน้ามี
tumor to me.
ชีวิตนึงเราหมดแล้วพี่
แปดร้อยแต้ม
เราสองคนเหลือเฮ้ยข้างใน
เฮ้ยเสียง หน้ากูหน้ากูหน้ากูบินบินหนีบินหนี
กำลังไปเติมกำลังไปเติมหาไม่เจอข้างไหนวะ
Gotta reload.
นอกกำแพงเหรอ
เน่เน่เน่
Let's beat feet.
เออได้ยินแล้วนอกกำแพงนอกกำแพง
ออกไปแล้วออกไปแล้วนอกแผง
ไปไหนวะหาไม่เจอแล้ววะนี่ไงหน้าผมเลยมันตีกันอยู่ตีกันอยู่
มันโดนยิงไล่ไป
เจอกันเองมันเจอกันเองเจอกันเอง
ไหนวะ
หน้าผมเลย
กำลังอยู่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งกันในกำแพงในกำแพงในกำแพง
สวยสวยสวยค่อยๆเล่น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 
ในกำแพง
Armor down. Right down. I am gone.
หาไม่เจอว่ะ
And the heat goes on.
นี่ตรงนี้ตีตีตีท้ายตีท้ายตรงนี้ตีท้ายตรงนี้
Fight me while I
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Reloading.
มันลุกขึ้นมาเองเหรอวะไอ้เหี้ย หมอมันลุกเองได้ไอ้เหี้ยมันเป็นหมอ
เอาเฮียนี่ เอฟเค สวยสวย สวย
ไอ้เหี้ยมันยังมันยังเกิดได้อีกนะเนี่ย
I'll just be a moment.
ใช่ไหมเกิดได้ เฮ้ยแต่ มีบางตัวโดนไว้ไปแล้วเหลือแค่ห้าคน
I have to heal.
สามตีห้าคน
เมาแท็กเมาอันนี้ดิไอ้ม่วงเนี่ย
ตามตาม
Got eyes on me.
รู้ก่อนขอรู้ก่อน
Right there, brother. You know what to do.
The enemy has seen me.
แต่ ลองรถเนินหน้าเฮียฟังเสียงปืนกู
Reloading.
Seize the moment. Rip 'em up.
อย่างนัว สวย โอเคค่อยๆเล่นได้กอดทองกอดทอง
มีเกาะกอทองนะ
ไอพีไอพีต้องเก็บ
ทองหมดแล้ว
Jig's up, they see me.
นี่นี่อะ
I am spotted by runner.
เป็นอะไรวะเนี่ยไม่เอา
Stay alert.
Come on, Ace.
ฮะทำไมมันบอกว่าตัวละครตัวละครผมมันบอกว่ามันโดน spot วะ
ไม่รู้ว่ะ
เมื่อกี้มันพูดว่าตัวละครผมมันบอกว่ามันมันโดน spot
งั้นงั้นแสดงว่ามีคน spot มือดิ
เออมีคน spot ผมมันบอกว่า
มีตัว spot ได้ด้วยนะ
by someone
ใจเย็นเราเราแค่ตัดติ๊กกันไว้เว้ยเพราะมันเหลือตีละ คนเองอะ
Got eyes on me.
map บอกว่ามี runner nearby
The enemy has seen me.
เนี่ย enemy has seen me เนี่ย
อ่ะฮะ
ตรงไหนวะ
วงแม่งบีบนะทุกคน ตอนนี้
วงอยู่ไหนวะ
ใช่ไหม ไม่รู้ว่ะ
มีวงด้วยเหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นเหมือนขอบขอบ
ไปบีไปไปบีไปเข้าบีไปเข้าบีเลย
นั่นไงมียานมายานมายานมาไป
ไม่ใช่ไงไปเขาไปเขาดิ
เนี่ยเราต้องยึดเราต้องยึดแล้วกัน มันเอาไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวขออัพนี้ด้วย
แววกระสุนนะ
เฮ้ย จะซื้อได้เรื่อยๆวะ
หนึ่งกูมีกูเอาเซียมาทำเหี้ยอะไรสองอันเนี่ย ขึ้นหลังคา
ยึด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 
Just us and the Hanks here. Cracking the harbor. Jackpot.
สามนาทีถ้ากันอยู่เราชนะแน่แค่สติ๊กกันไว้มันเอาเราไม่ลงหรอกแค่ลุมยิงมันอะ
ผมกำลังหามุมเล่นอยู่เฮ้ยบนหลังคามันเนียนไอ้เหี้ย
มาขึ้น
บนหลังคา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 
อย่าตาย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 
กำลังหลบอยู่หลบ อยู่หลบอยู่บนหลังคาเนียนอยู่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเศษตัวเศษตัวเศษ
Mind me while I heal.
สามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งบนหัวเด้เลย
ช่วยอยู่
Double down! Their armor failed.
ผมน็อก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 หน้าเดี๋ยวล้มล้มล้ม
ล้ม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  กู
Ace the
คาลงมาได้
ซ้ำออกแล้วโ
whole team.
เปล่าคาลงมาได้เปล่า
อเค กูกูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้
Up and at 'em.
เอ้ากดผิดไอ้เหี้ย
Nobody's gonna take this one but us.
เอามึงไปกด E อ่ะ
แล้วไปดีไซน์ทำไม
กดผิด
ไอ้เหี้ย
มัน
ไม่เป็นไรสองหนึ่งพี่ไม่เป็นไรเฮ้ยมันมันอยู่ใน site
Ace is high.
ไอพี่เจ็บแล้วล้ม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 
Rip up the pack.
เรียบร้อย
จบ
ไอ้เหี้ยกูกดผิด
โอ้ยปวดหัวไอ้เหี้ย
โอ้ my let's fucking go
เกือบแล้ว
ก็สำหรับใครที่สนใจเล่นเกมนี้นะครับ ก็โหลดได้เลยนะครับที่ Steam นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ให้นะครับ หากใครที่ได้ลองแล้วเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับว่าความรู้สึกหลังเล่นเกมนี้เป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องปิดไว้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งออกมาแน่นอน เจอกันครับ